<laughs> à phi <cái> nông <đồ> người <laughs> bà thì thì nó chị ăn tốt là bao này màu hang thế này mà hám sầu đây phi nào người tàng <laughs> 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 ข้างพุนขาพุนเ่ยงเลไปยังดาวขาดป่ขาดได้บ่อยบอยไปพุนโบย้งมาบบขาดบบย้งเอาลักมากนไดเอาลักมาย่เอาลักมาใหญ่ไปก่อน เอาไปมาต่อยพี่ที่สองพี่น้องเอยเนาะกสบายดีกันอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อไปเ่ ทีแท่นกันเปื้อนพี่น้องในมื้อเช้านี้เนาะมาตอนแรงตั้งแล้วก็เทปูนทับเลยเหลือจากต้น2 4 5ต้นพี่น้องเอยอ่า่ก็5ต้นเนาะเไป โอ้แหเฮงแท้นี่ประมาทานองดาวเด้อเนาะว่าจอยมีแต่กระดูกพี่น้องกดจอยแี่เแงเฮงเฮงเฮงได้ผุนย่อเสาปุบปับปุบปับคนอ้วนน่ากระโตเนาะคนจอยแหละลมพัดใหญ่ไปเบิร์ดรถยายไปเลือก็ได้เที่ฟังเลย ป่นเตยนี่ล่ะไปๆๆอุ้ยเกียดๆยังสิท่องเกียดหนาอุ้ยๆๆระวังเด้อจกอันนั้นเด้อเออบ่อยากได้ก้ามใหญ่เด้อมือใหฮะได้มือใหญ่บ่กดองลามันพี่น้องเอ้ยได้มือใหญ่ซะจกไปจกมาเนาะเล่นสิได อช่เออ่วนกันลุยหัวก่อนพี่น้องเลยเนาะในหัวพี่น้องเลยเพื่อนกาได้หลังคาเนาะมูลหลังคา เรียบร้อยแล้วกึ้งโกงมุงอย่างกะต่อไปกะได้หัวก่อนก็ด <laughs> ีแ <laughs> ล้วพี่น้องเลยโอ้โห้อไอชุดเน้เพลงนะน่นฮ่ะ <cười> <cười> okay. <cười> okay. <cười> okay. này bao thời thọ vô không ai mừng con

thiền, thì phải gửi thì, mò thay rồi này rồi thọ, ôi sáng nè, cho cái tuần là mấy cả. Nó chém nó sọ con Đây này nè À sọ nó nè À thọt lên ông หกอนโอ้ยหย่างมาแล้วน้องจ้อยมามามาปอ ทา,าาาทางแม่น้องดาวคนสัมมาอ้าวสบายดีทางแม่เนาะสบายดีพี่น้องเลยเทางแม่มามาแต่ทางไหนเด้เนาะนีะนม่มาเติมาเตินของแม่แ <c oughs> ผมเออของพ่อสร้างคนแหละโดยไปเยี่ยมเมึงน่องบ <c oughs> ่พี่น้องเลยไปเยี่ยม,ย,มยามเพื่อนแน่เนาะหลุดลงพี่น้องเลย อยูย่บัว้าเกิดขึ้นเลยควายมาโดตาดต่ำรถุดไปใช่สองตัวสามตัวเลยเพื่นวะโดดมาดตาม่ำมีคนไหลเบิ่งควายมันเข้าสวนเพื่นนอนเดี๋ยวไปเบิ่งถ้าพุ่นก่อนอยังคนงานไปใช้อันคนห<ว>นึ่งบ่โอ้อยังจักเพิ่นข่าวเวียกอยู่เข่าพนตายอีจิตองอีจิตาครับพี่น้องเลย นี่อินโอ้ยน่ไ l ้เล a งเลซะอเริ่มคําแล้วพี่น,อน้องเลยหาโมงเลยเนาะโอ้หาโมงนแดดอยู่ด้พี่น้องเลยเนาะนี่ง <c ười> านามนามน,นี่หาโมองเวนู โอ้ไวขนาดนอนหลเอานี่ยอีตุกอีต่ออ้ยเนี่ยหลดอีล่อให้ยองเลยไหลก็ได้ไป้องจ้อย เนี <łość> uh ่ปคะผสมอีกรถเข้าก็บรซะตะเวนกำลังตกดินนะพี่น้องเนาะ วัดดับปูนนะชมอีกครึ่งนึ่งจะมีครึ่งนึงปูนเขียวปูนเคียวตัครึ่งนะถอดรถแจ๊ก ผสมอีกครึ่งนึงกระเทือนนั้นยังอีกสองสองต้นเนาะอีกสองลัก นั่งอีกเลยเนาะอ่าคำมันอยู่ จะเติมด้วยน้องจ้อยให้มันพอเลยเนื้อปูนมันหลายอยู่โอ้ย <c ười> นโอ้ไฟแางอีกขอไปออกได้ได้รอหนึ่งช่องรอครึ่งรอครึ่งบ่ดูเอาปุ้ยจะล้มเอาแห้งไหมใช่น่ะบูดเพียกบ่ไวายพูดเว้นเพียก En, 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 en. Ôi, em chụp có cái em <laughs> <đen, không> chơi một nằm đèn và làm mới sao nó Nhiên đèn, cái Số cao non chơi Ai đó là... <laughs> <laughs> อ๋อมันย้วยเว้นเนาะเบลงกะสเอาตะมังเบิ่งซะหลังจากใส่ดินใส่อ้อมัวแล้วพี่น้องเยเบิ่งดินนี่กอ่าบ่หอมเนาะพี่น้องเนาะกว้างใหญ่คักพี่น้องงามมน้อยเด้อพี่น้องดินน้องดาวเนาะ อาสวัดอมหัวหอมยังแล้วก็เป <ıyorlar. S 1> ็นครึ่งหนึ่งอยู่เลยพอว่ันมาคลุมาคดปูนพอกันได้เจาลยน่าพึ่มาเจ็ดจุกเฮ้ยบอกะเี๋ยบอ๊ โอ้ยหนักงอยบอกพี่นอ้องเลยเจีดนกันน้องดาวพอแล้วู้ทางนี้จะตีอะไรพี่น้องเลยเฉลยเออไปอีกหนาพ,พ,พอบอ่ ถอกใช่ลอนะล่างรอเลยนะพอแล้วอ๋อนำสีไลพ่นะเนี่ทุบอาให้สรจักรอดให้ดิรอดเดียวบอเฮดเฮาเห็นจริงจ้อยรอดนึ่งใช้จักลอดแหละรอดเดียวถคอยรอดเดียวบอ

lên lên Chột, chua chúa cứng เด้อ nó chơi biệt biệt Vì ừ. tôn đây ừ. <laughs> thế rồi

สายทางแล้วบอเดี๋ยวต้นจุดท้ายเนาะพี่น้อง ข่าวได้ตั้งใจได้เท่าผืนสั่งถอดมันถอกรอดถอกเลยโอ้ สามต้นนะพี่น้องเนาะใส่อีกตน้นน,ตนนั่นต้นนั่นต้นนั่นเลยครับเบิด <laughs> เอา้าที่ว่ามันมพอสุดนั่นชิปลักพอพอแล้วคนทีไปฟังมวงไดบ้างดิในวัดจังไดมือเงินพอใมัน, <c oughs> มนรน่อนตอนาละลายประเมินเดี๋ยสิมันบพอ,อพอพอฉันเลยเก็ซื้อมาใส่สำนักโอือว,ว่าตอนนี้ เรสามต้นนี่ถือว่าใส่ห่อนั่นเนาะแล้วว่าฟังสุดแล้วว่าตรงนี้แลเราไปจงทางบ่มพอจงไป้างทางเดียวบ่แต่จะเห็ุจะโจก่อนห่อนะบ่หนั่ะอ่าโจก่อนห่อแต่บ่อนั่นเนาะพอไหวหลดใหญ่พยังผลขื่นมาส่งเครื่อจงคลของแล้วลำหอยยากให้มันหอยยากพี่น้องเลยเขาทางนี้เข้าทางนี้หลออกหั่นเนาะนั้นออกนี่พี่น้องเลยหายานรถเหยาบหรือใหญ่เพิ่นเข้าเข้ามายากเนาะออกยากพี่น้องเลย เลยจงไว้ก่อนโจไว้ก่อนคนนี้สามต้นเนาะใส่มือแล้วแล้วกอโดยออแบบนี้อย่าว่านักอยู่ลรอยั่งอยู่เทกันเปื้อนไปไปเลยเทเราไปก่อนก่อนเทกันเปื้อนอะไรบ่ล่ะ หายน้องจ้อยตักมาจ้อยเทตรงนี้ต่อกระเปื่อนตรงนี้สังขุ้มและก็แล้วมาพี่น้องเลยมาที่นี่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเครื่องเบิ่งของก่อนตอนนี้ปูนเฮาสั่งมาจำนวนตัวหนึ่งเนาะกะยังประมาณจักสอบพี่น้องเลยบุญเขียวนี่ยังอันสี่สอบสี่สอบแล้วก็ปูนแดงยังหกสอบพี่น้องเลย อ่าโอ่กอกวงกบเล็กนี่เนาะ46วงกบก็ยังคือเก่าพี่น้องเอ๋ยเนาะถือว่ายังอ่าโอเคได้พี่น้องเอ๋ยบาดทีนี้ก่อนทีเมื่อกี้เซ็คเครื่องเซ็คของเบิ่งคักแน่แล้วก็กลับเมื่อพี่น้องเอยแต่ละมือก็ได้เด็กเส้นเดกเส้นลเ็กเนี่ยังยังจักเส้นเ็กล2เ็กปอก่้เส้นบ แม่ละหนึกว่สองเส้นอ่าเล็กเส้นเนาะเล็กปอะเล็กเสเล็กเส้นเส้นสองตัวนี้ยสิบสองตัวนี้บ่โอ้ที่ว่าแก่รักมันนั่นเนาะหายังเลอะลายอยู่พี่น้องเลยเนาะไปเสร็จแล้วพี่น้องเอาปกปูนปกเครื่องปกคลองไว้ก่อนจักเมื่อ ทุกน้ำเนี่ยขอทุกน้ำก้าว้เอาไว้เน็ตอันนั้นบ่บ่เมือกีอย้ยางเนาะเก็งไว้ดีๆเครื่องของเน,นี่ยเอ้าปุ๊บักนกบใครจะดอกไฟกับมีอยู่พี่น้องเลยก็เอามาจอบอยู่คู่คืนเนาะดอกไฟกับไฟเซลล์เซลล์ก็มาตั้งเลยอยู่ ta bọc bọc cả tít vào bọn hẳn nó Nhưng mà dù khi nó nghe Hùng thua thịp thế này Hãy à. โอเคเนาะพี่น้องเนาะมาที่นี่สำหรับคลิปนี้ก็น้องเฉลาจะขอตตวลาพี่ก่อนพี่น้องเลยไปพ่อพ่อคลิปหน้าพี่น้องเนาะเดี๋ยววันนี้น้องหลาจิไปแล้วพี่น้องเลยกลับไปบ้านเนาะมือเทอนมือซานพ่อแหละบานนี้คนเถื่อนคนของขึ้นไปรถร้างขับรถตอกมือให้น้องเฉลาก็ได้ไปวันนี้เดี๋ยวน้องหลาขอโตวลาเด้อพี่น้องเด้อไปพ่อพ่อคลิปหน้าเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ทำให้การผิดพลาดประการใดพี่น้องเลย คำว่าคำจาคำใดน้นองพี่น้องเนาะที่ว่าน้องเิลาได้เวา่าผิดพลาดไปพี่น้องเลยต้องขอโทษขออภยัยพ่อยพี่น้องเอฟซีบัสสู่ขู่สู่คนพี่น้องเลยเนาะไปะสำหรับคลิปนี้ก็น้องศิลาไปแล้วพี่น้องเนาะโดยสบายดีพี่น้องเลยเอาสบายดี